นี่นะคะก๋วยจั๊บยวนของน้องมิก เรียบง่าย อร่อย
ยานหายสู คืนนี้สิพากันกินมะยมเด้อ โอ้โหใส่ข้าวคั่วใส่ปลาแดกจักหน่อย ใส่น้ำตาลหลายๆ ใส่ผงชูรสจักหน่อยอ๋อ
เห็นขี้หมา
จะบอกว่าตรงนั้นน่ะไม่ใช่ก้อนเมฆแต่น่าจะเป็นฝนตก ไม่ใช่สิ ไฟไหม้เหรอ ที่ไหนไฟไหม้อ่ะทุกคน สบายจังเลยค่ะ นี่เป็นรถพ่วงแบบใหม่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ผมเป็นณเดชน์กับชมพู่ รถพ่วง
ไปค่ะ นี่ กะว่าจะออกไปเล่นน้ำฝนหน่อยแต่ว่าดูสิ เขาเป็นฝนแบบควันพิษอะ
ไปที่สุขาภิบาลห้าไง
ก็ฝนควันไหม้เห็นปะเป็นแบบจุดดำๆจุดดำๆเดี๋ยวขึ้นแบบน้ำดีกว่า
นี่ ไม่สบายเนี่ยทำไมสระผมอะ
ไฟไหม้ที่สุขาภิบาล5เป็นโรงงานพลาสติกนะทุกคนสรุปอะ
ดูสิดูสิ
อุ้ย นี่วิธีตำ
เดี๋ยวมะยมไปทำอะไรไปคลุก
เอามะยมไปคลุกกับ
ข้าวคั่วพริกคั่ว
<laughs> สมองไม่ทำงานกันทั้งคู่ มันเรียกว่าอะไรนะยำมะยมตำมะยม
ก็มะยมตำเนี่ยแต่เราตำก่อน
ให้มันแบบแหลกหน่อยเพราะมันจะได้เข้าเนื้อเวลาโดนแบบ อันน้ำปลาแดกหรือกะปิวันนี้ใส่กะปิใช่ไหมคะ
ใส่กะปิก็ใส่กะปิด้วยใส่น้ำปลาแดกด้วย ใส่ทุกอย่างลงไปใส่
ว้า ว กำลังติเฮ็ดตำมักยม ใส่ข้าวคั่วลงไป
สักกูเด้อ เราโคว่า
สองช้อนเลยก็ได้
บอ
สองช้อนนั่นแหละ
เพื่อคนอื่นกินเนาะอ่ะ คนนี้
เฮาคนบ่กินเฮาก็กินอยู่คือเก่า
ต่อไปเป็น
ใส่พริกค่ะ
ใส่พริกบอเพชรหลายเด้อนี่นะ
พริก อีกกะอีก อีก
เอาช้อนโต๊ะหนึ่งโหลด
พ่อ พ่อ
ไม่
เอาแต่ว่าเพราะว่าอันนี้มะยมมันหลาย
อ๋อ คราวนี้ เดี๋ยวมักน้ำตาลบอ
มากหลายค่ะน้ำตาลนี่
อะไรเอาแค่นี้พ่อ
2 3เลยก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ลูก
อีก
เดี๋ยวสิเดี๋ยวมันไม่คนพี่นาวเผื่อพี่นาวไม่ชอบกิน
จังใดหวาน ก็อร่อย หวานหน่อยก็ดี
ไม่
เปิดหอมบักคัก ปลาแดกใส่ไปแล้วเด้ปลาแดกของแม่ปลาแดกคอแม่น้อยอร่อยแน่แม่น้อยทำนี่
อันนี้
ใส่เข้าไปแล้วใส่อีกอะ
เอามาใส่หน่อยเอาใส่หน่อยเขย่าก่อนค่ะลูก
แม่เฮ็ดเลยค่ะมือบ่ว่าง
แซ่บ ละ ลาดลงไป
อีก
เอาอีกเข้ม
พอแล้ว
มันเปรี้ยวต้องใส่ น้ำปลาแดกหลายๆ โอ้ยนัวเนาะ
เอ้ย
โน่บอลูก
กินแบบโอ้ดีปะคะ
โน่
โน่โน่อะไรล่ะ
โน่แสดงว่าไม่ต้องกินสิกระเป็ดโน่ นัว
มันต้องนัว
บ้านไม่เด็กโน่
เอ้ามันมีบางอันที่มันตำไม่แหลกอยู่นะแม่
อ๋อก็หนูไม่ตำไง
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดดนี่ลูกโดด ชิมดูก่อนนะคะ
เอา
ช่าง
จิ้มค่ะ ใส่พริกกับน้ำตาลเพิ่มแม่
เอาคือบอกออกจาก
โหเมื่อกี้เอา อันตำมะยมไปแลกข้างบ้านข้างบ้านให้อันนี้มาโอ้โห อือหื
เหลือเยอะมาก
อเหลือเยอะ ดีมาก เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็มากินของอุ่นๆร้อนๆ ครกสองมาแล้วจ้า
ทำไมย่ม
ตำมะยม แซ่บบักคัก
เข้าตา
<laughs> นี่แหละค่ะเฮ็ดไว้ ตอนละครมัน อ่อนปั๊บก็กินปุ๊บ
เอาก้อนมากก็กินพร้อมกันด้วย
นั่นล่ะ โอ้โห อุ๊ยคุณคะ
ที่โคราชไม่มีทุ่งนาแล้วนะ
ในขณะที่ดูละคร พวกเองสองตัวก็เอาเข้าไปเอา โอ๊ยโอ๊ย ยังไงยังไงฮะฮะ เอาตัวนี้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 ไงโอ้โหโอ้โหกัดเข้ามา
โอ้ยอีพ่อ ไปซอยมันเฮ็ดหยังเนี่ย
อืม บ่ต้องห้องให้เด้อทางนี้รออยู่หลายคนอยู่แมันบ่
แมน
เล่นอยู่ดีๆเฮ้ยนี่หมาน้อยไม่ใช่ ตัวนี้หลับ มุ้ย อันนี้หมาใหญ่ เฮ้ยคนดังนะนี่เสือขาวนี่โอ้
ผมชื่อครูฤทธิ์สมิทนะครับ
ยจังไหนจังไหน
มาจากรัฐเวอร์ติมอนประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
คุณผอ
ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณสุภูสุคนเลยนะครับ
พอ หันเบิ่งกองแน่
ผมเตรียมตัวมาให้ตามสบายนะครับ
ทำหลายงานหลายจ็อบ
รับหลายจ็อบรับหลายจ็อบ
ทำรถให้พระเอกด้วย
ได้รู้จักนะครับ อันนี้ชื่ออย่างครับ
ส่งแฟนจ้า โอ้จ้า
บ่ต้องก็ได้เนาะ
จ้า
อันนี้ชื่อ
สื่อ ส้มหูจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เราเป็นหยังคือบอกภาษาอีสานได้ค่ะ
อ๋อ อีแม่ผมสอนมากครับ อีแม่ผมเป็นคนอีสานครับ อยู่ที่ประเทศอเมริกาครับ ก็เลยสอนผมเว้าอีสานได้ครับ แต่ เคยสอนผมเว้าภาษาไทยเลย
เอา
ก็เลยบ่ได้แต่ภาษาอีสานภาษาไทยเว้าบ่ได้ครับ
ไปเก็บขี้โง่นั่งก็ได้แล้ว พอดี
คือน้ำฝนเป็นตาหักแท้วะ
ก็เลยได้ไปเขาเว้นให้เล่านะ ผู้ลิศ ส่งผู้ไป เก็บขี้โง่นั่งกันจ้ะ
คนหนึ่งเฮ็ดหน้าเศร้าอีกคนหนึ่งเฮ็ดหน้าดีใจ
แต่ข้าวก่อน โทรศัพท์
เอาจั่งใด
ฮัลโหล พอดีมีลูกค้าสนใจสินค้าได้ให้เล่าน่ะเฮ็ดจังใดดีว่า คู่ลิศไปเก็บขี้งัวกลับ
บอกนะว่า
โอเค คู่ลิศไปเก็บขี้งัวน้ำบักเขียวแล้ว
ครับ ขี้วัวเลยนะ
เก่งสะกดจิตนะ
เด้อ
ไม่มีใครสั่งออเดอร์คนดูหนังอีกเลยแน่เลย
ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะก๋วยจับยวนของน้องมิก เรียบง่าย อร่อย
น้องสาว